สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ananya Wanlapa เลขที่ 29 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ ส่วนตัวนะคะคิดว่าดนตรีไทยเนี่ยมีความสำคัญที่ต้องอนุรักษ์เป็นอย่างมากเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้ถึงประโยชน์ของมัน แล้วก็ได้เล่นเครื่องดนตรีที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของไทยค่ะ และส่วนตัวเนี่ยก็ยังได้เคยเรียนของเครื่องดนตรีไทย เช่น อังกะรุง ขลุ่ยนะคะ อีกอย่างที่เป็นการอนุรักษ์เครื่องดนตรีไทยได้นั่นก็คือ ในสมัยนี้ในเพลง ไทย T-Pop หรืออะไรเนี่ยเขาก็ได้มีการนำเครื่องดนตรีไทยเนี่ยมาเล่น เหมือนทางภาคอีสานเพลงอีสานเนี่ยก็ได้มีการนำเครื่องดนตรีของภาคเขาเนี่ยมาเล่นเหมือนกัน ก็เป็นการอนุรักษ์และก็เผยแผ่ไปให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดนตรีไทยในสมัยนี้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะเรียนอยู่มไหนคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยาบุญมีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปี5/1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนัสนันแก้วหอทองค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ
คิดว่าดนตรีไทยเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
มีความสำคัญทั้งในด้านการศึกษาค่ะ เช่นแบบเราจะได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาองค์ประกอบของเครื่องดนตรีนั้นว่ามายังไง แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ยังไงในชีวิตประจำวันค่ะ
ดนตรีไทยนะคะ มีความสำคัญนะคะก็คือสามารถช่วยให้เราหายเครียดได้ค่ะ เวลาเราเครียดๆนะคะ เราก็จะมาเล่นดนตรีไทย มันก็ทำให้อารมณ์เราดีขึ้น แล้วก็การที่เราเรียนรู้ดนตรีไทยก็สามารถไปสอนคนรุ่นอื่นได้นะคะ แล้วก็เป็นการสืบทอดความรู้ที่เรามีให้แก่คนอื่นได้ค่ะ
Wow.
แล้วรู้จักเครื่องดนตรีไทยอะไรบ้าง
ก็จะรู้จักค่ะกลองระมนาฉาบฉิ่งโหม่งแล้วก็ปี่ค่ะ
เครื่องดนตรีไทยที่ดิฉันรู้จักนะคะ ก็คือ ขลุ่ยเพียงออ ปี่ ระนาดเอก กรับ ฉิ่ง ฉาบ
เครื่องดนตรีไทยที่หนูรู้จักนะคะ นั่นก็คือขลุ่ยนั่นเองค่ะ
ขอห้าคำให้เกี่ยวกับการอนุรักษ์เครื่องดนตรีค่ะ
ควรอนุรักษ์ไว้
ก็คู่ควรอนุรักษ์